เรามาอยู่กันต่อกับช่วงที่3ของรายการ Pop Cinema สัปดาห์นี้จะมีวิดีโออะไรใหม่ๆวางขายกันบ้านไปอัปเดตพร้อมๆกันครับช่วงนี้มีชื่อช่วงว่า Home Theater ดีวีดีเรื่องแรกเป็นการผจนภัยของคารบอยผู้ะด,ดุงความยุติธรรมและอินเดแดงที่คอยให้ความช่วยเหลือผลงานล่าสุดจากนักแสดงคุณภาพอย่างจอห์นนี่เดฟถึงแม้จะเจ๊งแบบไม่เป็นท่าแต่ก็กลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่เควินตินทรานติโนชื่นชอบในปีนี้อย่างที่บอกไปนะครับจะเจ๋งหรือจะเจ๊งยังไงเรามาพิสูจน์กันในเดอะโลนเรนเจอโดยเอดีครับ Why are you talking to that horse? Why am I covered in dirt? I buried you. Why am I alive? Eight men rode into canyon. I dug seven graves. Horse says you are a spirit walker. A man who has been to the other side and returned. A man who cannot be killed in battle. Something very wrong with that horse. If we ride together, we ride for justice. Justice is what I seek, Sabe. People think you are dead better to stay that way you only wear masks there'll come a time when good men must wear masks all right let's do this live your you l i f เรื่องต่อไปก็เป็นหนังเจ๋งอีกเช่นกันนะครับกับหญิงสาวที่บังเอิญเห็นการฆาตกรรมในผับแต่การฆาตกรรมครั้งนี้กลับกลายเป็นการเฉลยพลังพิเศษและชาติกำเนิดของเธอนะครับและเธอต้องเข้าร่วมกันต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นใครที่ชอบทวายไล h ์เรื่องนี้ก็น่าจะเข้าไปอยู่ในใจไม่ยากเช่นกันนะครับกับ The Mortal Instruments City of b o n e จะจำหน่ายโดย Happy Home ครับ Where know North at looking see you You're not a mundane. What is a mundane? Someone from the human world. Well, if not a human, then what am I? You wouldn't believe me if I told you. Mom, I'm coming home! No, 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 you can't come home. You understand me? You don't come home. I've been killing demons for over a third of my life. You killed two cops! They weren't cops! The demons exist across the world in their varying different forms. I don't understand what any of this has to do with my mom. Your mother was a shadow hunter, like him, like you. There's a map inside your head, Clary. You are the key to our survival. What is it about her? She's different. She's gonna get us all killed. What now? I need to pick up a few things. Clary, wow, you look different. I, I can't talk now, sorry. The world is ours to take. This is about more than us. Humanity is on the very brink of extinction. Chase thinks he needs to save the world. There's too many of them. But you don't need to encourage him to do it. Have a little faith. You have an incredible gift and we need you. I need you. The werewolves are here to save us. I never thought I'd say that. โดยสุดท้ายเป็นหนังไทยที่หลอนกันแบบทะลุจอกับเรื่องราวของคนที่มีสัมผัสพ,พิเศษสามารถรับรู้ถึงพลังงานหรือวิญญ,ญาณของคนตายได้ครับใครที่ปลื้มหนังผีหรือคุณเริวจิตสัมผัสเนี่ยโอ้ยอาจจะชอบพอดแบบนี้นะครับลองหามาดูกันเลยนะครับกับจิตสัมผัส 3D จะจำหน่ายโดย MVD ครับผมสามารถช่วยคุณให้พ้นจากสิ่งที่มันตามล่าคุณอยู่วิญญาณคนที่ตายเขาตามมาจริงๆเหรอตอนนี้ไม่อยู่สา แค่ฝันร้ายไม่มีอะไรหรอกเจก,ก็ดูให้แล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยที่กระจุเนี่ยไม่เห็นอะไรกระเด็กนั่นเนี่ย ทำแบบนี้แล้วคนที่ตามแก้วอยู่จะเลิกตามหรอเหมือนซื้อโรงให้ตัวเองเลยอ่ะไม่หล่ะเพราะว่าโรงนี้มีคนจอง ถ้ายังอยากมีจุ๋มอยู่นะเลิกทำคดีนีซ้ซะซื้อลองศอบอีกกี่โลงอพวกเขาก็ไม่ยกโทษให้แกรอก ตอนนี้ก็ได้เวลาฟังเพลงกันแล้วนะครับวันนี้แทนเอาเพลงพเพราะๆจากภาพยนตร์รักสุดยิ่งใหญ่อย่าง Romeo and j u l i e มาให้ฟังกันนะครับเป็นผลงานของ Kate วิร s สตัครับเพราะมากๆฮะเดี๋ยวฟังจบแล้วไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอนะัปเดตหนังทำงินกันครับ What?